CGNTV.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับ กับผมอาจารย์วาระ มีชูธน วันนี้เราอยู่ด้วยกันในพระวจนะคำมัทธิวบทที่ 24 ครับ 15 ถึง 28 ครับ
มัทธิว บทที่ 24 ข้อ 15 ถึง 28
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเห็นสิ่งที่น่ารังเกียจซึ่งก่อให้เกิดความหายนะตั้งอยู่ในสถานบริสุทธิ์ตามพระวจนะที่กล่าวโดยดาเนียลผู้เผยพระวจนะให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเถิด เมื่อนั้นให้พวกที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปที่ภูเขา คนที่อยู่บนดาดฟ้าอย่าลงมาเก็บข้าวของออกจากบ้านของตน ส่วนคนที่อยู่ตามทุ่งนาอย่ากลับไปเอาเสื้อผ้าของตน วิบัติแก่บรรดาผู้หญิงที่มีครรภ์และมีลูกอ่อนกินนมอยู่ในเวลานั้นจงอธิษฐานขอให้วันที่ท่านหนีนั้นจะไม่เกิดในฤดูหนาวหรือวันสะบาโต เพราะว่าในเวลานั้นจะเกิดความทุกข์ลำบากยิ่งใหญ่ อย่างที่ไม่เคยมีตั้งแต่เริ่มโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย ถ้าไม่ได้ทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า จะไม่มีมนุษย์รอดได้เลย แต่เพราะทรงเห็นแก่พวกที่ทรงเลือก จึงทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า ในเวลานั้นถ้าใครจะบอกท่านทั้งหลายว่านี่แน่พระคริสต์อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่โน่นอย่าเชื่อเลยเพราะว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนปรากฏขึ้นแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อล่อลวงแม้พวกที่พระเจ้าทรงเลือกถ้าเป็นได้ นี่แน่ เราบอกพวกท่านไว้ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกท่านว่าดูสิ ท่านผู้นั้นอยู่ในถิ่นทุรกันดารอย่าออกไป หรือบอกว่าดูสิ อยู่ที่ห้องชั้นในก็อย่าเชื่อเพราะว่าฟ้าแลบจากทิศตะวันออกส่องไปจนถึงทิศตะวันตกอย่างไร การเสด็จมาของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้น ซากศพอยู่ที่ไหนฝูงนกแร้งก็จะรุมล้อมกันอยู่ที่นั่น
ตอนที่ผมไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็อยู่ที่นั่นประมาณ 12-13 ปีผมได้เจอกับ ไปเยี่ยมตามคริสตจักรต่างๆแล้วเจอกับคริสตจักรที่มีความเชื่อที่แปลกๆนะฮะแล้วก็รู้สึกแหม่งๆแล้วก็ในใจก็ถามว่ามันถูกพระคัมภีร์หรือเปล่าเนี่ยรู้ไหมคริสตจักรบางคริสตจักรในภาคใต้ Southern ของสหรัฐอเมริกาก็จะมีศิษยาภิบาลก็จะออกมาแล้วบอกว่าถ้าคุณมีความเชื่อจริงๆให้เอามือยื่นเข้าไปในกล่องนี้แล้วก็จับงูพิษขึ้นมา โอ้โห เป็นการทดสอบความเชื่อจริงๆนะฮะแล้วก็มีหลายคนที่ถูกงูพิษกัดแล้วก็บอกว่าเขาไม่ตาย บางคนก็เข้าโรงพยาบาลอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อน้อยเขาบอกแล้วผมก็นั่งอยู่ข้างหลังแล้วผมก็นั่งเอียงคอแล้วคิดในใจเฮ้ยเข้าใจนะว่าพระคัมภีร์บอกว่า งูกัดแล้วจะไม่ตาย <laughs> แต่ว่ามันอย่างนี้มันถูกต้องเหรอผมอยากจะบอกว่าโอ้โหบางคริสตจักรนี่นะล้มลุกคลุกคลานเห่าเป็นสุนัขเลยนะ บางคนก็โอ้โหพูดแบบภาษาแปลกๆโดยที่ไม่มีคนแปลเลยผมนี่ บางทีเจอกับหลายคริสตจักรแล้วผมก็งงว่ามี ความแปลกอยู่ในนั้นและมีความเชื่อที่ผมก็ไม่รู้ว่า มันตรงกับพระคัมภีร์หรือเปล่าในตอนนั้น เคยมีเรื่องเล่าว่า ความจริง กับความเท็จเป็นเพื่อนกันความจริงกับความเท็จไปอาบน้ำในบ่อน้ำเดียวกัน แต่ความเท็จขึ้นมาก่อนแอบขโมยเสื้อผ้าของความจริงแล้วก็วิ่งมาหาคุณ และเขาก็ใส่เสื้อผ้าความจริง ส่วนความจริงตัวจริงวิ่งออกมาเปลือยเปล่าเลยครับวิ่งมาหาคุณ แล้วถามว่าคุณจะเชื่อใครคุณจะเชื่อระหว่างความเท็จอยู่ในคราบของความจริง หรือความจริงที่เปลือยเปล่า ผมอยากจะบอกว่าหลายครั้งทีเดียวพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยพระเยซูกำลังเตือนสาวกบอกว่าเนี่ยเราจะไปถึงกางเขนแล้วนะแล้วเราจะไม่ได้อยู่กับเจ้าอีกนานนะ เพราะฉะนั้นเจ้าต้องจำเป็นต้องรู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือความเท็จ อะไรคือพระวจนะคำที่มาจากพระบิดาเจ้าและอะไรคือสิ่งที่แปลกปลอม พระเยซูกำลังเตือนสาวกและบอกกับสาวกบอกว่ามีเดี๋ยวจะมีคนที่จะสอนผิดๆฟาริสีธรรมจารย์พระเยซูเปรียบเทียบมาแล้วคนเหล่านี้เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบผิดๆแต่สอนถูก แต่มาถึงตรงนี้พระเยซูบอกว่าจะมีคนบางคนที่แอบอ้างพระคัมภีร์ในข้อที่23 24บอกว่านี่แน่ พระคริสต์อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่โน่น พระเยซูบอกอย่าเชื่อเลย เพราะว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนปรากฏขึ้นแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อลวง แม้กระทั่งพวกที่พระเจ้าทรงเลือก ถ้าเป็นไปได้ ผมว่าหลายครั้งทีเดียว ในการที่เราอาจจะไม่ได้อ่านพระคัมภีร์มากพอ หรือการที่เราไม่เคยวิเคราะห์พระวจนะคำหรือการที่เราฟังพระวจนะคำไปแล้วก็ฟังไปเข้าหูข้างหนึ่งออกหูข้างหนึ่งเราอาจจะเจอกับพระวจนะคำหรือคนที่เป็นผู้สอนที่อาจจะสอนผิดๆก็เป็นไปได้เยอะครับและพระคัมภีร์ก็เตือนนะฮะพระคัมภีร์ก็เตือนบอกว่ามีคนเหล่านี้จะมาในยุคท้ายๆนี่แหละมาเยอะซะด้วยซ้ำมีนักเทศน์คนหนึ่ง ที่ผมรู้จักนะครับเขาเป็นนักเทศน์ที่เดินตามพระเจ้าแล้วก็มอบถวายชีวิตให้กับพระเจ้าจริงๆแต่เขาตั้งใจที่จะลองเทศโดยการตีความพระคัมภีร์ผิดๆเพื่อที่จะดูปฏิกิริยาของสมาชิกในคริสตจักรเขาก็ขึ้นไปเช้าวันอาทิตย์แล้วเขาก็เทศนาแล้วเขาก็อาเมนไหมครับทุกคนก็พูดว่า อาเมน ฮาเลลูยาไหมครับฮาเลลูยาแต่ทั้งหมดที่เขาพูดมาเป็นพระวจนะคำที่เขาตีความแบบผิดๆตั้งใจตีความผิดๆแล้วตอนท้ายคำเทศเขาบอกว่าทุกสิ่งที่เขาเทศมาทั้งหมดเลย เป็นสิ่งที่ ผิดทั้งหมด แล้วผมก็ไม่เข้าใจทำไมคุณถึงอาเมนทำไมคุณถึงฮาเลลูยา โอ้โหทุกคนนั่งเงียบ ผมเคยใช้วิธีนี้กับน้องๆในค่ายที่เมืองไทยด้วยนะครับก็ขึ้นไปเทศแล้วก็เทศแบบผิดๆน้องก็อาเมนตามผมรู้สึกว่าหลายครั้งทีเดียวเราก็ฟังเพราะว่าเชื่อใจว่าคนนี้เป็นนักเทศที่ดีหรือเป็นพี่ไลฟ์หรือเป็นอาจารย์คนนู้นคนนี้แต่ผมอยากจะให้คุณและผมนั้นต้องวิเคราะห์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณและผมนั้นต้องให้พระเจ้าพูดกับเราเป็นการส่วนตัว และคุณและผมนั้นจำเป็นต้องศึกษาพระวจนะคำจริงๆจังๆด้วยตัวของเราเอง ขณะที่พระเยซูเตือนสาวกพระเยซูก็เตือนเราด้วยครับ ว่าเราควรจะเข้าใจพระวจนะคำอย่างถ่องแท้ พระวจนะคำของพระเจ้า มาจากหัวใจของพระบิดา อย่าเข้าใจพระกิตติคุณ ผ่านการแปลของคนอื่นเลย แต่คุณจำเป็นต้องนั่งลงด้วยตัวคุณเอง อ่านพระวจนะคำท่องจำทำพระวจนะคำและขอพระองค์ทรงเปิดเผยความจริงของพระวจนะคำตอนนั้นให้กับตัวของเรา ยิ่งคุณอ่านมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณใคร่ครวญมากเท่าไหร่ยิ่งคุณเคี้ยวยิ่งคุณย่อยยิ่งคุณใช้เวลากับพระวจนะคำของพระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้จักกับพระองค์ตัวตนของพระองค์บุคลิกของพระองค์มากเท่านั้น เวลาที่แฟนโทรมาหาผมกับแฟนคบกัน12ปี แล้วก็ ใน12ปีนั้น9ปีเราใช้เวลา แยกแบบระยะทางแบบ long distance อยู่ไกลกัน เขาอยู่แคลิฟอร์เนียเขาโทรมาหาผมที่เคนตักกี้9ปีนะเราอยู่ห่างไกลกันได้ยินเสียงทุกวันทุกวันโทรคุย จนประมาณปีที่5ครับแฟนโทรมาฮัลโหลแค่ฮัลโหลคำแรกนี่ ผมรู้เลยว่าประจำเดือนเขากำลังจะมาผมเลยต้องระวังสิ่งที่ผมพูดแค่คำว่าฮัลโหลผมรู้เลยว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นผมบอกกิฟ ประจำเดือนกำลังจะมาใช่ไหมเขาบอกใช่รู้ได้ยังไงบอกก็เสียงมันบอกอยู่ ยิ่งคุณฟังเสียงของพระองค์ยิ่งคุณเคี้ยวย่อยยิ่งคุณอ่านพระวจนะคำคุณจะรู้จักตัวตนของพระองค์คุณจะรู้จักหัวใจของพระองค์ แล้วไม่ใช่แค่ฟังเทศไปหรือฟังอาจารย์คนนู้นทีคนนี้ทีแล้วดูแบบไม่วิเคราะห์เลยขอพระเจ้าเป็นพระเจ้าของคุณขอพระวจนะคำเป็นพระวจนะคำของคุณ และในเช้าวันนี้ขณะที่คุณฟัง cgntv Living Life จากผมอาจารย์วาระ มีชูธน ผมอยากให้คุณกลับไปอ่านเอง ผมอยากให้พระเจ้าพูดกับคุณด้วยตัวของพระองค์เองและไม่ใช่ผ่านแค่ตัวของผม ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะคำของพระองค์และขอให้เรารู้จักพระองค์จริงๆด้วยตัวของเราเองครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์เป็นพระเจ้าของจักรวาลนี้พระองค์เป็นพระเจ้าของมวลมนุษยชาติแต่พระองค์ก็เป็นพระเจ้าส่วนตัวของข้าพระองค์ พระเจ้าทรงรู้หัวใจของข้าพระองค์ พระองค์ทรงรู้ความอ่อนแอของข้าพระองค์ และขณะที่ข้าพระองค์ใช้ชีวิตข้าพระองค์ ฟังพระวจนะคำอ่านพระวจนะคำขอที่พระองค์จะให้ข้าพระองค์มีวิจารณญาณ ในการแยกแยะ ว่าอันไหนคือถูกอันไหนคือดีและอันไหนคือน้ำพระทัยของพระองค์จริงๆขอที่พระองค์จะเปิดเผยความจริงของพระองค์เป็นการส่วนตัวกับข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์จะพูดได้ว่า พระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฝากทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ช่องของ cgntv ด้วยนะครับเพราะว่าทุกกดไลค์ทุกกดแชร์คุณไม่รู้เลยว่าอาจจะนำความรอดมาสู่พี่น้องของคุณอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับคอมเมนต์ด้วยนะฮะอยากจะให้เราพูดเรื่องอะไรอยากจะได้พระวจนะคำตอนไหนหรือว่าได้รับแรงบันดาลใจหรือคำหนุนใจหรือมีคำถามอะไรนะฮะช่วยคอมเมนต์เข้ามาเพราะว่าเราอยากจะอ่านความคิดเห็นของท่านจริงๆแล้วก็มันมีค่าสำหรับผมแล้วก็หวังว่าทางทีมงานจะ capture ส่งมาให้ผมอ่านเป็นการส่วนตัวเลยนะครับยังไงก็ฝากช่อง CGN ไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ